ดึงเอากล้องดึงได้อยู่
เดี๋ยวอย่าทิ้ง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 หิ้งแค่23 พฤศจิกายน 2556 ครับ ที่ช่อทองหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ฟาร์มไก่ต๊อกครับ จักเดือนพี่เนก9 เดือน
8
8 เดือน 8 เดือนเตรียมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่แหล้วแนวนายเขาไก่ก็บ่ได้ งามเก็บไข่เด้อบัดจานเก็บเลย
เนี่ยเก็บไข่บ่หลายปานนี้หรอก
หลายอยู่ตัวนี้เนาะ
น้ำเห็นอินทรีย์เลยตัวนี้